กระทะ
จะไปไปใกล้ไอ้ขวัญเนอะตั้งหันนะ
ไอ้ขนสวก เสือร้องไห้ครับ
ครับ
เสือไข่ให้
เสือใครให้กินนักๆนี่เจ้าของมีให้ผมว่า ให้ขวัญห้าถ้วย แล้วผมจะเอาจีนนี่ประมาณสักห้าถาด
น้ำน้ำจุ่ม
มันชุกนะไอ้ขวัญ
ฮะ
มันชุกนะ
<laughs> สูงมากเหรอ
ครับพอแล้วพอแล้วมันชุกแล้ว
เป็นบุฟเฟ่ต์เนื้อเลย
อ๋อครับ
ครับราคาแบบแป้งสองร้อยสามเก้าบาท
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลุงพูน Channel อีกแล้วครับท่านผู้ชม สวัสดีช่างขวัญด้วยเนาะ
นี่ปะ
แล้วก็หลังจากที่ไป เอ ที วี มานะครับ ก็เลยเหนื่อยนะครับก็เดี๋ยววันนี้ช่างขวัญว่าเดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน
ครับ ครับแถวๆใกล้ๆบ้านครับ
ครับใกล้ๆบ้านร้านอย่างครับ
ร้านคุณบีย่างเนยครับ
อ๋อคุณบีย่างเนยนะครับ
ครับ
ก็เนยมาย่างให้เรากินเนี่ย
อ่าแม่นถูกต้องฮะ
<laughs>
<laughs> อันเนยมาย่างก่อนแล้วก็ที่เหลือก็จิ้น
อ๋อ ก็คือเป็นเนื้อนะครับ
อ่าเป็น
แล้วก็มาย่างเนย
ครับ
แต่เขาเปิดเป็นแบบ
บุฟเฟ่
เหมือนร้านบุฟเฟ่ต์เหรอครับ
ครับเป็นบุฟเฟ่ต์จะเป็นเปิดในภายในบ้านเล็กๆครับ
อ๋อ อ๋อ เป็นร้านเล็กๆ
ร้านเล็กๆครับ
ที่อยู่
จะอยู่ในหมู่บ้าน
ที่อยู่ในหมู่บ้านนะ
ครับไม่ได้ไม่ได้เปิดแบบอ่าอลังการคือใช้
อ๋อ
ใช้ธุรกิจครอบครัวครับ
อ๋อ ครับ เป็นร้านเล็กๆนะครับ
ภายในครอบครัว
เดี๋ยวลองไปดูครับว่าจะเป็นขนาดไหน
ครับ ครับ
ไป โอ้ช่างขวัญอันนี้ตามมาร้านกันเนี่ยใจกล้า
เอ่อจริงๆมันตังมาร้านในอีกซอยครับ
อ๋อ
ที่ป้ายบนบอกนี่เป็นทาง ทางใช้ประจำตัว <laughs> เพราะว่าถนนนั้นมันใหญ่มันกว้าง
อ๋อหัวจักเตี่ยหัวจักแตงไงเนาะ
ทาง ครับ
โอ้ทางมันแคบอยู่พอสมควรนะครับ
ครับแคบมัน
มาตอนกลางคืนนี่มองอะไรไม่ค่อยเห็นนะครับ
เป็น เป็นหน้าวัดอยู่ครับอยู่หน้าวัดของห้าหลวงเลย
อ๋ออยู่หมู่บ้านห้องห้าหลวงนะครับ
ครับ ครับเนี่ยอันบ้านร้านไปอยู่กลางวัดเพื่อจะขายลาบขายจิ้นขายซ่า
อ๋อ มีขายจิ้นขายซ่าด้วยเนาะ
ครับโอ้ของมากลงทุนเลยอะ
อ๋อท่อ
เมื่อวันนี้ขายลาบขายจิ้นซ่าอาหารตามสั่ง
ครับ
เมื่อคืนนี่ก็จะเป็นเออ เป็นพวกเอ่อบุฟเฟ่ต์
เป็นปิ้งย่างอย่างนี้เนาะครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
เนี่ยครับ
อ๋อ นี่นะครับ ร้านคุณบีย่างเนยอยู่ที่ไหนมาเรามาสวัสดีเจ้าของก่อนครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ร้านคุณบีย่างเนยอยู่อมบ้านห้องห้าหลวงอ่าถ้ามาทางฝางนะครับ
อ๋อ ครับ
จะเลยธกสสันต้นมือมา ร้านจะอยู่ขวามือซอยห้านะครับ
อ๋อ ครับผม
แต่ถ้ามาทางไอ้อบตบ้านคาย ก็จะอยู่ซ้ายมือซอยห้าเหมือนกัน ซอยหนึ่งก็ได้ครับเข้าง่ายอยู่
อ๋อ ซอยหนึ่งอะ
บ้านธรรมดาธรรมดานะไอ้
ครับครับ
แต่ตั้งหลังเราไปดูตั้งหลังดีกว่า
อ๋อครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังครับที่นี่มีอะไรอย่างขายห้องครับอ่าที่
นะครับครับ ครับ มันจะเป็นเอ่อหมูเนื้อนะสายเนื้อนะครับเนาะเน้นสายเนื้อจะเป็นเนื้อออสเตรเลียจะเป็นหมูไอ เสือร้องไห้อ่าสันคอพวกเนี้ยครับ
ครับ แล้วเอ่อราคานี่ประมาณเท่าไหร่ครับผม
ถ้าเป็นบุฟเฟ่ต์นะนะครับราคาแบบแป้งสองร้อยสามเก้าบาท
อ๋อครับ อื
กินได้แบบอั้นเลยทั้งเนื้อไทยเนื้อนอก
สองร้อย อ๋อถ้าผมกินเป็นสามสี่กิโลเนี่ยได้เหรอครับ
สองร้อยเก้าบาท ได้หมดเลยครับ
<laughs> สองร้อยไปแน่นอน
ในในราคานี้เลยสองเก้าเอ้ยสองสองเก้า
สองสองเก้านะครับ
นะครับ ราคานี้เลยบาบาบามีบวกบะมีเพิ่มแน่นอนครับบะมีบวกเพิ่มแน่นอนเข้าจะแค่
อ๋อบ่มีบวกเพิ่มนะครับ อ๋อ
แต่บารวมน้ำอีบะได
อืม
น้ำนี่คือแยกนะครับ
คือเป็นเอาย่างเนยอย่างนี้ครับ เป็นจุเป็นอย่างนี้มีครับ
ครับ จุมีหมดเลยครับทั้งจุทั้งลาบทั้งซ่าเฮามี
อ๋อ อ๋อแต่ตอนตอนกลางคืนนี่เหรอครับ
นะครับ
หรือว่าตอนกลางวันครับ
กลางวันนี่ก็มีครับกลางคืนก็มี
อืม
อยู่ที่ว่าผมจะซอยจีนตันก่อ
อ๋อ
<laughs> แหมกำนะครับ
ไอ้เป็นสูงขนาดเลยครับ ไปกินยังมาเนี่ยครับ ผมยังมาแคะได้แค่ว่า
โทนอเมอร์โทนอเมอร์แนะนำโทนอเมอร์นะครับ
<laughs> นอกเมื่อแล้ว <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูที่เอ่อ
เดี๋ยว อ่าสถานที่นะครับ
ทางเอ่อสถานที่ครับผม สถานที่ก็ประมาณนี้เนาะ
นะครับดูสถานที่
จริงๆอันนี้อันนี้เป็นบ้านคุณนะครับ แต่ว่าร้านอยู่ข้างหลังบ้านเนาะ
ใช่ครับร้านอยู่ข้างหลังบ้าน
อันนี้ทำกันเป็นครอบครัวเนี่ยเหรอครับ
ครอบครัวครับญาติพี่น้องหมดเลยครับเอามาช่วย
อ๋อครับผม
ครับญาติพี่น้องผมจะเอามาช่วยหมดเลยตอนนี้
ครับนี่เลยครับ นี่ร้านคุณบีย่างเนยนะเพิ่นมาเช็คอินกันที่นี่เนาะ
อันนี้
ครับ บริเวณนี้ก็เป็นซุ้มนะครับ ซุ้มที่มานั่งกินกันนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วข้างบนก็ผามซอครับใช่กัน <laughs> อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่หามซอเอาไว้หน้าหนาว เอาไว้หน้าหนาวเพราะว่าตอนหน้าหนาวนี่เราเราจะให้ลูกค้าไปนั่งตะบนครับบรรยากาศตอนนี้ก็มีลมแล้วนะเริ่มจะหนาวเริ่มเย็นแล้วเนาะ
ครับ อ๋อครับผมเริ่มเริ่มเย็นแล้วครับ เริ่มเย็นละ
อ่า
ประมาณนี้
เอาไว้เวลาเราจะกิน
ครับ
เอาให้ลูกค้าไปตักก็คือใส่แมสสวมถุงมือ
อืม
ไปตัก
ครับ
ครับเราบ่ได้ให้ไอ้ใจมือเปล่าไปตักนะครับ
อ๋อครับ ต้องใส่ถุงมือสวมถุงมือครับ
ใช่เขาแจกถุงมือตลอด
ครับ
เขาก็บอกว่าลูกค้าครับเวลาจะไปตักขอใส่ถุงมือไปกำเนอร์
อ๋อครับผม
นะครับ
ครับปลาขวัญไปด้านใดเนี่ยหายแซ่บเนี่ย
ปลาขวานปลาขวานอย่างนี้ละ
<laughs> สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ อ่า อันนี้คือเปิ้นจะมีเต่าเฮือกครับ หรือว่า
ครับจะมีแบบย่างเนย
ครับ
มีจุ่มแล้วก็มีเป็นหมูกระทะ
ครับ
ที่ฮื้อนะครับไอ้
อ๋อครับผม
ส่วนมากตอนนี้ลูกค้ากำลังทยอยปิดกันหมดละ
อ๋อคือคือข้างบนเปิ้นเปิ้นเอาไว้ปูสาดแล้วก็นั่งกินนะครับ
ส่วนมากก็จะมี ใช่ครับปูสาดนั่งกิน
อ๋อครับ
ช่วงนี้ไปได้ประมาณสี่ห้าโต๊ะผมก็พอละแต่ช่วงนี้เป็นหน้าฝนผมเลยบักบักกล้าขาง
อื ม อ๋อครับ
เวลาฝนตกมามันเก็บครัวยากครับมันจะบะตัน
ครับ อืมไปเดี๋ยวรอรอเปิ้นเตรียมสัมภาระมาเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราสั่งเนื้อไปนะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวสั่งเนื้อไปเดี๋ยวรอรอรอกำครับเดี๋ยวรอ
เนื้อ ครับ ครับผม นี่ครับ บรรยากาศร้านก็ประมาณนี้เนาะ ส่วนน้ำจงน้ำจิ้มจะอยู่ฝั่งนู้นเนาะครับ
ใช่ครับให้ลูกค้าตักเองจะมีแจ่วมีสามรสน้ำจิ้มแดงก็คือคล้ายๆสุกี้
อ๋อ ครับ เดี๋ยวลองลองไปดูเนาะ
ครับครับว่าเรา เอาแป้งคนเดียวเลยครับวันนี้เอามาได้ซื้อมา
อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเนื้อที่ผมถ่ายให้ท่านผู้ชมดูเมื่อกี้นะครับ ก็ตอนนี้มัน
มันอาจจะบางงานไม่ได้เพราะว่าลูกค้ามันตักไปเยอะ
ครับ <laughs> ตักไปเยอะมาค่ำไปหน่อยครับผม
อันเนี้ยเอาจะมีพริกเมียงนะเพราะว่าลูกค้าก็ตักไปจะหมดละ
อ่านี่ครับ อ๋อ ตักไปเกือบหมดแล้ว
ล่ำมาเล่าก็พอ นี่เอาเตอะไอเนอร์
น้ำจิ้มเนาะ
นี่ครับอย่างพวกเนี้ย
สามสามอย่างนะครับอันนี้อันนี้เป็นแจ่ว
สามอย่างจะมีแจ่ว แจ่วสามรสนี่จะเป็นน้ำพริกกี้ที่ร้านเราทำเองนี่จะเป็นของหวานนี่จะเป็นข้าวผัด
อ๋อครับผม ก็มีมีข้าวผัดด้วยครับ
มีข้าวผัดครับข้าวผัดเนย
อ๋อข้าวผัดเนยนะครับ แล้วก็มีเฟรนช์ฟงเฟรนช์ฟรายก็มีครับ
เป็นไฟไส้กรอกครับอันนี้เบาๆครับสำหรับเพื่อนอันนี้จะเป็น
อันนี้ครับนี่ เนื้อสไลด์
เนื้อสไลด์ออสเตรเลีย นะครับ
อ๋อ
นี่จะเป็นเนื้อนอก อันจะเป็นไอสันคอหมู
สันคอหมูนะครับ
นี่สามชั้นสามชั้นสไลด์นะครับ
อ๋อครับ
เนี่ย
อันนี้คือเนื้อ
เนื้อไทยเราเลย
โอ้โห
เนื้อไทยเลยเดี๋ยวเราจะเทียบเนื้อไทยกับเนื้อออสเตรเลียในลำเลยครับ
อันนี้กินสดๆได้เลยนะครับ
กินดิบได้เลยครับกินกับน้ำจิ้มของเราเนี่ยเลย
อืม
น้ำจิ้มเฉพาะร้าน
อ๋ออันนี้น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มขมนะครับ
ใช่ครับ
อืม
เดี๋ยวผมจะให้ไอ้จิ้มก่อน
น้ำลายสอแล้วครับ กะว่าจะมาเอาเนื้อเตือกเกาะบ่ไหวแล้วครับไอ้ขวัญ
เดี๋ยวผมจะ อันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์ได้เลยกิน
วันนี้ต้องเนื้อทั้งหมด
โอเคนะ
สั่งได้เลยเลยทั้งหมดเลยครับ
อ๋อเอาเอานี่มาสักสิบถ้วยสิบจาน
มีถ้าใด สั่งได้บะอั้นเลยครับกินได้ตลอดเลย
อันนี้คือกินได้มาอันเลยนะครับ
ใช่ครับบุฟเฟ่สองเก้าเก้ามันมีใครกล้าเปิดเหมือนผมละ
ครับ อืมสองเก้าเก้า
กล้าเนื้อ
จะคุ้มกว่าครับ ผมถามก่อน
เอาชื่อเสียงไว้ก่อนดีกว่า
<laughs> เอาชื่อเสียงไว้ก่อนกัน
กล้าเนื้อเฉพาะเนื้อก็โลสามร้อยกว่าบาทละ
ครับ แม่นแล้วครับกิโลสามร้อยห้าสิบครับผม
เนื้อสดเฮาเนี่ยนะ ใช่ครับ
ถ้าผมกินสองโลได้ก็สุดยอดแล้วครับ
เต็มที่เลยครับ <laughs> บอกว่ากัน
โอ้ปนานกินไปสามจานแล้วนะ
เออ
เนี่ยเนาะ
ครับ
โอ้ปัญหานี่แน่นอนถ้ามาเกานี่สุดยอดละ
ครับอันนี้คือเพื่อนเอา
นี่เลยค่ะ
เอากระทะเอาอย่างมาย่างเนาะ
ใช่ครับเดี๋ยวให้น้องเพื่อนเอาขึ้นมาไว้ให้จะเป็นหมูจุ่มครับกระทะ
เออ
อ๋อจะไปไปใกล้ไอ้ขวัญเนอะตอนนั้นนะ
ไอ้ขนสวก
สวมเนาะ
หม้อ หม้อนี่คือ
<laughs> อันนี้ออกสื่อเนอะ
กินกินหม้อไอ้
จะได้แล้วเนาะ
อ๋อกินหม้อนะครับ
บ่ได้กินได้หมดครับ
กินหม้อ
อ๋อ มีกระทงกระทะแบบนี้นี่นะครับ
ครับนี่จะเป็นกระทะย่างเนยใช่ครับ
กระทะร้อนนะครับ
เดี๋ยวส่วนที่เหลือส่วนที่เหลือเราจะให้ลูกค้าไปไปตักเองก็จะมีไอ้พวกตัวทางไหนมีเยอะแยะมีทั้งไส้อ่อนมี
แล้วก็ ส่วนหม้อปุ้นไปจุ่ม อ๋อแต่ว่าอันนี้เปิ้นเอามาเอามาให้ดูว่ามีมีแบบนี้
ใช่ครับ
บุฟเฟ่ต์เห็นตั้งหักนะ
นะครับ
บุฟเฟ่ต์ต่างหากนี่เขาไปตักเองได้เลยแต่อันเนี้ยเขาจะอยู่ในเฉพาะเมนูนี่ก็คือ
อ๋อครับ
ให้ลูกค้าติ๊กเลย
อ๋อ
นี่นะครับเพราะว่าสองเก้าเก้าให้ลูกค้าเนื้อจานใหญ่ก็คือตัวนี้
ครับ ครับ จานใหญ่คือตัวนี้
ใช่ครับเนื้อสไลด์เนื้อสไลด์ก็คือไอ้ตัวนี้
ครับ
ใช่
จะเอากี่อันก็ได้เขาบอกว่า
อ๋อตัวนี้นะครับ
แต่ว่า
ครับ
สั่งได้บางอัน
คิดเกี่ยวหัว ทีเดียวจบ
อ๋อ
คิดทีเดียวแล้วก็หมูสไลด์ก็คือตัวนี้
ครับ อ๋อ นี่สัน
แต่ว่า
สามจานสไลด์หมดนะ
ข้อหมู
สั่งมันนี่มาก็สามารถเป็นหนังอันนั้นปูนมากินก็บ่ใช่คิดละ
ครับ ใช่ครับ ปุ้ยก็จะมีสบายนางมีตับมีเสี่ยงจี้
อืม อ๋อแต่เวลาตักไปตักทางนู้น
ใช่ครับแต่
อ๋อ
อันนั้นคือบุฟเฟ่ต์
เราจะติ๊กแค่เนื้ออีบะได
เนื้อ แต่น้ำจิ้มอันนี้สั่งได้เรื่อยๆนะครับ
อืม
นี่ ให้ขวัญเอาสักห้าถ้วยครับ ให้ขวัญห้าถ้วย แล้วผมจะเอาจีนนี่ประมาณสักห้าถาด
น้ำน้ำจุ่มน้ำจิ้มนะ
อันนี้เจ็ดถาด
ดู
อันนี้ กินหมดกันเนี่ย
ฮะ อันห่อปิ๊กบ้านด้วยบ่
อ่า อันนี้คือสั่งได้เรื่อยๆครับผม
ครับ
อ่า ถ้าถ้าท่านผู้ชมมากินลองลองมากินดูนะครับ
บุฟเฟ่ ครับ
ก็เดี๋ยวผมลองชิมดูดีกว่าเนาะ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อแบบอ่าสดๆเลยนะครับ นี่ลองชิมดูครับ มันบอกว่ากินสดๆได้เลย อ่า ลองดูครับ อืม เนื้อนี่กินกินดิบได้กันเลย
ได้
ไอ้ขวัญมาผมจดแล้วเนอะ
<laughs> นี่
อ๋อ อันนี้ อันนี้ต้องย่างครับ
ครับ
อันนี้ อันนี้ต้องย่างครับ อันที่กินดิบได้คืออันนี้ครับ มดเป็นห้าหกถาดพุ่นแล้วก็ไอ้อะ เอาตาแปงตองครับท่านผู้ชม
ครับเออ
เนื้อนี่แบบสดมากนะครับสีแบบ
นี่อันนี้ย่างเอาเนย
อ๋อ ต้องเอาเนยแบบนี้นะครับ
ใช่ครับ ย่างเนย
อ๋อ ไอ้ขวัญใส่ถุงเรียบร้อยแล้วครับ
ครับเป็นมีอย่างนี้ครับ
ก็มีถุงให้นะครับเอาถุงมือ
ครับ อืม
กินก็ครับ เดี๋ยวผมป้อน
กินดิบเลยเหรอ
ฮะขอป้อนทั้งกินดิบอ่ะ
งั้นเลย
<laughs> ป้อนทั้งกินดิบผมก็กินดิบนะกะ อืมมานะครับเนี่ย
ผักครับผม
อ๋อ อันนี้ช่างขวัญไปเอาผักมานะครับ
ครับเจ้ากินจิ้น
แล้วก็ตับ ตับนี่กินดิบไปได้เนาะ
ตับ ได้อยู่
อ๋อ ได้อยู่ครับ
แต่เอาเอาอีดีกว่า
เอาสุกๆดีกว่าเนาะ
ครับ
อ๋อ
กินดิบแต่เจ้ากินดิบ
อันนี้คือไปตักได้เรื่อยๆเนาะ
ครับ เรื่อยๆครับ
เนื้อนี่เด็ดนะครับ นี่นะ เนื้อนี่ติดใจได้ครับ
นี่นะ
ป้อหนานเขานี่กินเป็นสี่ห้าถ้วยเองเหรอช่างขวัญ
แม่น
มาบ่อยกันนะครับป้อหนานเขานี่
โอ้มาบ่อย
ก็ว่าโทรจวนวันนี้หมอมาสักกำป้อหนานเขาเนี่ย
เดี๋ยวนี้นี่มีธุระลูกสาวไปโรงพยาบาลกำลังมา อืม
มันชุกนะขวัญ
ฮะ
มันชุกนะ
<laughs> สุกเหมือนมากอะ
มันชุกแล้วมันจะรสชาติมันจะ
รสชาติจะเปลี่ยนเนี่ย
รสชาติจะเปลี่ยนนะ
ก็เป็นอย่างเดียวสุกหน่อยก็ยังดี อืม
นี่ครับ มาครับท่านผู้ชม เอากะเพรากับป่ามานั่งกินด้วยกันครับ
อินดูลุงพูน กินหนอมาหลายคลิปแล้ว นะ
ช่างขวัญวันนี้ช่างขวัญจัดหนักจัดเต็มเฮ้อเนาะ
เต็ม
นี่ครับผู้สนับสนุนช่องลุงพูนครับ ขวัญบริการเหรอให้ผมขึ้นให้ก่อน
เดี๋ยวไปอ้วนกัน
เอากล้องจอไผ่กับสนับสนุนหมดแล้วเนาะ
น้ำหนุน
เพื่อนจะได้สนับสนุนเนี่ยบังคับครับบังคับสนับสนุน
บังคับ จะนี่บังคับก่อน
ไปชวนเจ้าของร้านเพื่อกินก็กันครับ
ครับ
เอาเลยครับเอาเลยเห็นถึงวันกับไม่ค่อยอยากนะ
อ๋อครับ
แต่ก็กินถึงวันแต่บักก้ายนะครับ
ครับแล้วเปิดถึงกี่โมงเนี่ยครับร้าน
อืม
ประมาณสี่ทุ่มเป็นมาตรการช่วงนี้ครับ
อ๋อ ครับช่วงนี้ก็สามทุ่มสี่ทุ่มก็ปิดแล้วเนาะครับ
ใช่ครับ สี่ทุ่มปิดละขอบอกตรงสี่ทุ่มนะครับ
เพราะว่า เปิดดึกกว่านี้ก็คงบ่ได้แล้วเนาะช่างขวัญเนาะ
ได้ครับ
นั่นครับ
มันหนึ่งมันมันใกล้ชาวบ้านเฉย
ครับ
แรกก็มาขายเอาม่วน
อืม
ครับ
เอาไปมาแบบไข่ม่วนละ
เป็นได้ครับ
มันเริ่มอีทละ มันเริ่มจะอินละ
ลูกค้าถูกใจ
อ่า
ลูกค้าเริ่มมาหนักครับวันไหนเปิดสักสี่ห้าโต๊ะเปิดเบาๆครับมันเริ่มขยายครับร้านเรา
ครับเนี่ย อ๋อ ครับ
แล้วก็
ขยายร้านเนาะ
ค่อยๆขยับขยาย
ครับ
ร่ำรวยมาติ๊กๆกันเลยเนี่ยก็
ร่ำรวยมาติ๊กๆเนาะ
แต่ว่าโรย
อ่าฮับฮับลูกน้องเพิ่มก็ครับ <laughs> ฮับลูกจ้างเพิ่มก็ครับ
อาศัย
โอ้นี่ก็บอกไหวแล้วก็ลูกค้าลูกน้อง
อาศัยอะอาศัยกินชิ้นฟรีอ่ะ
อาศัยกินจิ้นฟรีครับ <laughs> ได้กินถึงวัน
ได้กินทั้งวันเทนเนอร์ใครเป็นลูกน้องผมนะ พยายามมากินทั้งวันได้เลย
เออ
เจ๊กินนะ
อันนี้ก็เอามาไว้หน้าผมเนี่ยนะ <laughs> ผมจะมือจากขวัญกินแล้วเนี่ย
อืม
สั่งได้เลยเลยไอ้คนจะเอาเพิ่มอยู่ปะเอาเพิ่มปะ
อืม เออเดี๋ยวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนครับ
เอาอันนี้หมดก่อนครับ
ไปได้เลยครับนะ
ครับผมเดี๋ยวถ้าสั่งแล้วจะสะดุ้งอันนี้อันนี้อันนี้ใส่ให้ตัวมันก่อนครับ
ไม่เสียร้องไห้
อ๋อ คือตอนนี้เจ้าของร้านเปิ้นเปิ้นมาเฝ้านะครับ
อืม
<laughs> ใจกัน
ไม่ใช่ คู่คู่
<laughs> คู่นะครับ
ไอ้เด็กผีเนี่ย
<laughs> ว่าเล่นครับเอ่อเจ้าของร้านเปิ้นเป็นกันเองอยู่แล้วครับ
สวัสดี
ครับ
คืออู้เล่นอู้หยอกกันมาได้ครับ เนาะ
ก่อนนี้รู้จักกัน
ครับ
จริงๆเปิ้นก็ไม่ได้มายืนกดดันเนี่ยนะครับ
ไม่ได้กดดันครับพ่อไปแล้วครับว่าเดี๋ยวเมื่อไรจะหมอเนี่ย
อ๋อนะ
อ๋ออันนี้ส่งนานนะ
<laughs> ครับ
อันนี้เป็นอ่ะของคุณกินนี่ก่อนนะของคุณสุกละจะไหม้ละ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้มันแห้งกันเดี๋ยวนี้
พอละกะพอละกะมันชุกล้ำเหรอขวัญ
แห้งก่อนแก
เงินอยู่เอาหน่อยขวัญดีมาก
กินนะครับ
โอเค
นะครับ
มันชุกล้ำอ่ะ <laughs> เอาเอาเลยครับ
อืม
แนะนำนะครับถ้าเป็น
ครับ
เสือร้องไห้ปิ้งด้านเดียวพอไม่ต้องปิ้งเพิ่มละ
อืม
อ๋อ
จะอร่อย
นี่ครับวิธีกิน
ครับ
อันไหนเสือร้องไห้ครับ
อ่ะปุ่น
อัน
อ่ะ
ครับปุ่นครับ
อันเนี้ย
อ๋อ
เนื้อ
ครับโอ้
อันนี้ครับ
ออสเตรเลีย
มาได้ยึดแล้วครับ
อ๋อ
แนะนำ
ตอนนี้ลุงพูนจะให้เต็นเสือแล้วครับ
อ๋อลอง
ไม่ได้กิน
อ๋อวิธีวิธีกินก็คือ
ครับ มันต้องปิ้นด้านปิ้นด้านเดียวพอครับมันต้องปิ้นเออแบบด้านเลย
อ๋อคือเอาใส่แบบนี้
อืม
ใช่ครับจบเลย
กำเดียว
แล้วก็จบเลย
ทุกเกิ้งบะทุกเกิ้งอร่อย
แล้วก็มาจิ้มกับน้ำจิ้ม
อืม
อืมซุกเกิ่งมาซุกเกิ่งเหมาะนะครับ
ครับ
อืม
อืมอันนี้สั่ง
มีเดียมมีเดียมอันนี้คือมีเดียม
อืม
โอ้คนหนึ่งก็กินไปสิบถาดก็ครับ
อืม
มันมันก็มีอยู่นะครับ
มันก็มีอยู่นะ
ลายเทตีแล้ว
ผมไม่ยิน
มาเกินซิปครับไอ้
มาเกินสิบนะครับ
อืม
เต็มที่แล้วเนาะ
ใช่ครับ ใช่เพราะมันจะมีน้ำทรงน้ำซุปผม
ครับ มันก็มีหลายอย่างครับไม่ได้ว่ามีแต่เนื้อ
มีเยอะอยู่ครับมีเยอะอยู่
เพราะว่ามีปลาหมึกมีกุ้งมีก็ครับ
มีครับ
กุ้งมีครับมันจะมีกุ้งกับไข่หมึก
กุ้งก็มีเนาะ
ครับ
อ๋อโหหลายอย่างครับ
กุ้งล้วนไข่หมึกมี
ราคาก็ประมาณเนี้ยสองเก้าเก้านี่คือสุดแม็กแล้วนะครับ
อืม
ครับแต่มันจะแยกกุ้งล้วนกุ้งล้วนกับไข่
คือแบบ ลืมน้ำจิ้มให้
อ๋อ
หมึกครับที่แยกก็คือจะเป็นหนึ่งสองเก้าพวกนี้ครับพวกนี้
อ๋อ อันนี้สั่งแยกนะครับ
สั่งแยกครับ
อ๋อ ได้สิบสองถึงสิบสี่ตัว
ใช่ครับ
ประมาณนั้น
กุ้งไซส์ใหญ่อยู่ครับ
อ๋อ ครับ
กุ้งประมาณสามสิบตัวโล
อ๋อมันมีบุฟเฟ่ต์นะสองเก้าเก้านี่เป็นสามอย่างนี้เนาะ
ครับเบอร์สองเก้าเก้ามันจะรวมได้ทั้งเนื้อทั้งหมูอะไรครับตึกหนึ่งเก้าเก้าได้เลยแต่อันเนี้ยมันจะเป็นแยกแต่ถ้าลูกค้าแบบกินเซตนี้ก็จะเป็นหนึ่งสี่เก้าจะได้ของในตู้ทั้งหมดเลย
อ๋อ อ๋อ
ของในตู้ก็เยอะอยู่นะครับ
ครับ เยอะอยู่ครับ เยอะอยู่
หนึ่ง
ประมาณสองตู้ครับเนาะ
หนึ่งสี่เก้า ใช่ครับ
แล้วก็ เต็มชั้นนั่นแหละ
เต็มชั้นหนึ่งสี่เก้าคุ้มนะบางคนมาสองคนสามร้อยกว่าบาทถือว่าแบบแพงมันเป็นราคาบ้านๆครับ
<laughs> ครับ ครับ เอาบะแพงครับบะแพงครับ
สำหรับคนงบน้อย
ครับ
ใช่ครับ
งบน้อยแล้วกินนักๆจัดไปเลยครับท่านผู้ชม
นะครับ มันแน่นอน <laughs> บางคน
โอ้ เนื้อสุกไปละ
เป็นครับเป็นแก้ตัวมั่ง
โอ้โห
เอาเพิ่มบ่ครับ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวกันครับ เดี๋ยวก่อน <laughs> ใจเย็นๆครับ เดี๋ยวกินไปเรื่อยๆครับเนาะ
ได้ครับ
แล้วนี้เดี๋ยวอ่าจุ่ม ถ้าอย่างเงี้ยถ้าเป็นหม้อซุปแบบนี้ ถ้าต้องลูกค้าต้องการหม่าล่าหรือว่าอย่างนี้ใส่เข้าไปเพิ่ม
อ๋อมันจะมีเจียวฮ้อน
อ๋อ
เจียวฮ้อนน้ำซุปมิโซะหัวปลาแซลมอนมีอยู่
อ๋อ ก็มีหลายน้ำซุปอยู่นะครับเลือกได้หลายน้ำซุปเนาะ
มีอยู่ แรกๆลูกค้าเขาจะแถมไอ้กระทะหนึ่งให้ลูกค้ากระทะต่อไปคิดเพิ่มสี่สิบสองเตา
ครับ อ๋อ ครับ
คิดเพิ่มเตาก็เป็นสี่สิบบาทเตาแรกเขาจะไปคิด
อ๋อครับ ครับ
แต่
อืม เป็นไงห้อง มันยังสุกเลยขวัญ
แล้วถ้าซุปมันจะไม่ได้เสียรสชาติครับ
<laughs> เสียรสชาติกะกินดิบเนี่ยกะ
อืม อินดูงัว
ดูงัวกะ
มาไก่ฮะ
อ๋อ นี่ครับ แล้วก็เอาลงแบบนี้เลย อืม อ๋อสุดยอดเลยครับท่านผู้ชม ดู
ใช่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 
เรานั่งกินกันไปเรื่อยๆเนาะขวัญเนาะ
ครับ
อ๋อ มาทั้งทีก็ฝากขวัญจัดให้ตลอดเลยครับผม เนาะ
อืมครับผม
ผู้สนับสนุนช่องเนาะ
ครับ
เป็นก็
ฮะ
ผู้สนับสนุนช่องเนาะ
เดี๋ยวถ้าถ้ามีสปอนเซอร์เข้ามาอยู่ครับ
เออเออเออ
โอ้ผมแค่ถือผมแค่ถือแล้วเนี่ย ถ้ามีสปอนเซอร์เข้ามานะ
บังคับบังคับตลอดเลยเนาะ
เดี๋ยวพากินมาเที่ยวกับเบนเนลลี่ดิ
โอ้โห
นะอุตส่าห์เอาขึ้นมา
เออเนี่ยถ้า ถ้าสมมติว่ากลุ่มเบเนอรี่มา
อืม
ชวนมาตรงนี้ครับ คุ้ม
คุ้ม
ครับ แต่มีน่าจะมีลานกางเต็นท์เนาะถ้ามีลานกางเต็นท์ข้างหลังเนี่ยสุดยอดมากเลยครับ
นั่นเหรอนั่น นั่นบนเบนเนลลี่เขาโคตรเป็นนี่ละ
อ๋อ
ฟันละ
ครับ
ภาคจากกลางกันเนี่ย หน้าวัดพอดีกับร้านมันมีถังเจอรถ
อ๋อเขาถ่ายนะครับกางเต็นท์ในวัดครับเบเนอรี่เนาะ
ครับ เดี๋ยวหน้าวัดเลย
<laughs>
นะ
อือหือ นุ่ม
อืมนิ่มใจอุ้มได้ฮ้อน
อืม
อืม
เต็มปากเต็มคำดีมากครับท่านผู้ชม
อืม
เนื้อนี่จะย่างก็ได้ไหมครับ
ครับ
อืมลองย่างดูครับ อ่า ย่างนะครับอันนี้ถ้า เอาไปยกไปอ่างขางครับพี่ช่างขวัญ
เนาะ
สุดยอดเลยเนาะ เอาซื้อถ้าผมซื้อตรงนี้แล้วเอาขึ้นไปกินบนอ่างขางได้เหรอ
ได้ครับมันมีมันมีการเป็นชุดที่
อ๋อ
ครับมันมีการเป็นชุดครับ
เขาถ่าเนาะ
คุณบีครับ คุณบีถ้าถ้าเปิ่นมาม่านั่งกินเนี่ยเปิ่นสะดวกจะจะซื้อปิ๊กบ้านตังนี่มีอยู่เนาะ
มีครับมีบริการส่งครับประมาณห้ากิโล
มี อ่า อ่า
อ๋อห้ากิโล
ถึงบ้านไอคอนพอดี
อ๋อ
ว่าเปิ่นจะซื้อแล้วเปิ่นไปกินดอยอังคางหรือว่ากินที่อื่นนี่กะ
จะส่ง
อ๋อได้เดืออยู่
อ๋อ
ใช่ครับเขาจะคิดเอ่อถ้าเป็นฝางเขตฝางหกสิบบาท
ครับ
แต่ถ้าแถวบ้านเนี่ยสามสิบบาท
อ๋อหกสิบบาท
อืม
อ๋อ
ถือว่าบ่แพงนะ
มาแพงเลย
อย่างสมมติว่าถ้าผมแวะเข้ามาแล้วผมจะซื้อขึ้นไปกินเอ่อ
ได้เลยครับ
เอง
ซื้อไป
ครับ
โทรมาจองก่อนก็ได้ครับ
ไปย่างที่อื่นนะครับ
ครับ
อ๋อ
มีเพจก็ครับมีเพจตั้งร้านก็
มีไหมครับเอ่อคุณบีย่างเนยเข้าไปดูเลยครับ
อ๋อคุณบีย่างเนยนะครับก็ลองเข้าไปดูกันได้เนาะ
คุณบีย่าง
หกสิบบาทเอง
ถ้าไปส่งเชียงดาวได้ก็ครับ สองร้อย ไปก็ครับ
กลัวมันจะเสียวะ
<laughs>
<laughs> ฝากรถส้มไปแล้ว
ยินดาว
อ๋อฝากรถส้มไปครับฝากรถส้ม
ฝากรถส้มไปแพ็คกล่องมาให้นะ
แพ็คกล่องไป
อืม
เขาถ่ายอยู่ครับเขาถ่ายอยู่
อืม แม่อายนี่มีอ่าร้านที่กินอ่าอย่างนี้เยอะแยะเนาะช่างขวัญเนาะ
ครับมีเยอะเนี่ยบางคนจะมารู้ว่า
ครับ
อยู่ในซอยแล้วอยู่ในบ้าน
ครับ อยู่ในซอยแล้วแบบ
ครับ
ผมเมื่อกี้ผมยังถามช่างขวัญเลยว่า
ครับ
อ่า
แม่นตัง
ทางแบบเนี้ยทางเข้ามาร้านแบบนี้กะ <laughs> คือทางเป็นทางแบบ
ใช่
ทางเล็กๆเนาะ
ทางมืด
ครับเป็นซอยเล็กๆเข้ามา
เนี่ยส่วนมากคนที่รู้จักก็จะเป็นรู้จักกันในเพจเราบอกปากต่อปาก
อ่า ใช่ครับ
อ๋อส่วนใหญ่จะเป็นปากต่อปากนะครับ
หมอพยาบาลนะครับที่มากินกัน
ใช่ครับ คือคือสไตล์เงียบเงียบ
ครับ
ข้าราชการ
เงียบเงียบๆครับไม่ได้
เงียบๆไม่ได้เออกระทึกคึกคืนอย่างนะครับก็ว่าอยู่ครับมาไก่แต่ว่า
คือคนที่ ใช่ครับมาไกล
<laughs> มาแบบเพครับร้านเนื้อมีไหนตึงเหมือนหลอดครับผมนี่ครับดีงัวครัวลุงเด่น
อืม อืม
ต้องห้องมาแล้ว
อ่า ต้องหอมมาแล้วเนาะ
อืม
ต้องของเจ้าตัวมาละ
อืม
อ่า ใส่ได้ครับขอเพิ่มได้นะครับนี่นะ
เราไปอยากอ่ะ
อ่านี่ครับมันทำเองนะครับ
รู้
ครับลาบเครื่องเทศ
นี่ลาบหอม
น้ำ
หอมครับ
น้ำแค่น้อยตัวจิ้มจนน้ำมาแห้ง
เอาห้องกับเปียมมาพี่ไอ้ขวัญได้จิ้มละ
เออมันเป็นยังนี่มีนี่อยู่
เอานี่ก็ได้อันนี้ก็ถ้วยนั่นกับแม่นถ้วย
อ่า
อืม
นั่นกับแม่น
ไหนลองเนื้อออสเตรเลียอันนี้ก็กินสดได้นะครับ
ถ้วยนั่นกับแม่น เอออันนั้นจะเป็นสันคอไอ้หมูหมูหมู
อ๋อหมูกะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหูจะดับ
เอาเดี๋ยวผมเอาเนื้อสไลด์มาให้ผมเอาเนื้อสไลด์มาให้
อืม
อ๋อ
แต่นี่หนุ่ม
อันนี้นุ่มครับอันนี้อันนี้นุ่มแต่นะครับ
หมูนี่หนุ่มแต่นะ กินสดได้สบายเลยนะกินสดซ้ำอร่อย
ครับ ก็ผมไม่ได้ย่างเลยเนี่ยมองเพื่อเก็บตอกแก๊บไปปะ
อืม
เนี่ยกินดิบกินดิบได้เลยครับเนี่ย คือบางท่านอาจจะไปกินก็สามารถเอาย่างได้ครับก็ย่างเนยมันก็อย่าหอมไปอีกแบบนึงครับ
อืม
แล้วก็เพิ่นก็จะมีน้ำจิ้มแบบนี้คือเนาะ แต่ว่าเขาเขาเป็นสายแบบนี้มากกว่า
อืม
สายแบบเอาพัน ผ่านในอย่างดิบก็จะจดมั้งเลยจดสันคอหมูดิบ
จนว่า นี่นอแต่เจ้ายังมาดิบยังมากิน
อ๋ออันนอได้อันขอเว้นไว้น้อยเด้อ อืม อืม
นี่จะเป็นในเสือร้องไห้ครับ
นุ่มได้แล้วครับ ครับ
เสือไข่ให้
เสือใครให้
ให้ เป็นไง
ลองชิมดูครับ
ถ้ากินนักๆนี่เจ้าของมีให้ผมว่า
ไฮดอน
ไม่เรื่อง
ให้ด้านเลยเนาะเนี่ยได้ก็มาแจ้งเนี่ยเอาเนาะ
โอเลนอะไรครับ <laughs> เต็มที่เต็มที่ครับผมว่ากัน
โอ้เต็มที่ก็ประมาณสองถาดนั่นแหละครับท่านผู้ชม
ครับ
เนื้อนี่สองถาดเนื้อนี่สองถาด
เนาะ
ผมว่าอิ่มแล้ว
ตามความชอบตามความจิตใจ
อืม
คืออันนี้ก็สามารถทานแบบสดๆได้เลยเปิ้นบอก
อืม
แต่กี้ผมเกือบมันจดสันคอหมูแล้วครับท่านผู้ชมเกือบหูดับไปแล้วครับ
แต่นี่มันจะเป็นกลิ่นเฉพาะของมันนะเหมือนน้ำนมเลย
อืม
อืมอันนี้นะครับ
ใช่ครับไอ้ลองชิมเอาครับ
ย่างเนยมันหอม
อืม
เหมือนนมเหมือนกินนมกว่า
อืมมันกินนมแต่ครับ
เดี๋ยวเป็นเลี้ยงมา
อืม
ขุนมาดีนะลองชิมเอา
อืม เหมือนนมสดนะครับ
กลิ่นเฉพาะของมันเลยใช่
ประมาณนั้นก่อน ครับ หอมครับหอม พอถ้าได้ย่างกับเนยนี่แบบอืม
อืม
ย่างเนยมันต้องปิ้น
จะหอม
ครับ
ย่างครั้งเดียว
ย่างข้างเดียว อืมอันนี้ก็นุ่มอันนั้นก็นุ่มสายไล่ขวัญ
ถึงไงอยู่
มาไม่อายนี่น้ำหนักขึ้นแน่ ห้ากิโลนี่มันรอดแน่ครับท่านผู้ชม
อร่อยนะ บอกแล้ว
นั่งเดี๋ยวนั่งกินกันไปเรื่อยๆครับตอนนี้มุมกล้องอาจจะวืดวาดวืดวาดไปก็ต้องขอสุมาอภัยท่านผู้ชมนะครับ เอาเข้าเข้าภาษากลางหายแคบหมดแล้วครับเนาะวันนี้ขอเป็นเมืองสักวันเนาะ
หอมเหมือนกัน
อ่ากำแรกก็เป็นไทยจะดีอะเนาะ
โอ้เจอ เจอเนื้องัวแล้วอืม
อืม เจอเนื้องัวแล้วเมืองออกเลยครับท่านผู้ชม
เนื้องัวเลย
อืม ย่างให้หน่อยเอา เก่งใจคนดูครับเอาย่างให้หน่อย
อืม ย่างเปิง
อืม พอละพอละพอละมันสุกแล้ว
นะ กวมซุป
วงสุก
อืม
อืม อืม อืม
แล้วเนื้อนี่ผสม
ข้าวไปย่างนี่หอมครับเต็มนะครับเกือบจะหมดละ
เต็ม
นั่งกินไปเรื่อยๆใครเอาปลาหมึกมารับผิดชอบแล้วเด้อ
ลุงพลเอาซับถ้วยก่อนครับ
โอ้โหอันนี้เจ้าของร้านเปิดมาเต็กฮือนะครับ
อันนี้คือชุด
ผมว่าพอแล้วพอแล้วเอาอย่างเอาลงเอา
อันนี้ อันนี้เต็มนี่นะบุญนะ
ครับ เปิ้นจะเอาถาดใหญ่ๆเนี่ยครับมาฮื้อกิน
ทำมาให้
ไอ้ถาดใหญ่ๆนะครับ
แม่มจุน
มาเป็นชุดหนึ่งผมว่าเอาเอาแค่เล็กๆมาเพราะว่าพอกินไปสักพักหนึ่งบ่ไหวแล้วครับท่านผู้ชม
ครับ อันนี้คือราคาบุฟเฟ่ต์นะครับเนี่ย
อ่าอันนี้ราคาบุฟเฟ่ต์นะครับ
ราคาเนี่ย
ซึ่งโอ้ยากครับท่านผู้ชม
อืม อืม
ที่จะหาบุฟเฟ่ต์เนื้อที่แบบดีๆแบบนี้ครับ
อืม
ราคาครับสองร้อยเก้า
ถูกคนอ่ะ
ครับ บุฟเฟ่ต์เนื้อเนาะ
อืม ใช่
ตอนนี้เวลาประมาณ อ่า
สามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มละถึงเวลาเปิ้นจะปิดร้านแล้วครับผมกินโมโมดครับ
กินมะมุด
อ่านี่
เหลือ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 ไม่
อ่า
เหลือๆครับ
เป็นไร
อ๋อเน้นๆเลย
เออเน้นๆผมว่าพอแล้วเอาเอามาสักน้อยสักน้อยเอา
ใส่เต็มที่ใส่เต็มที่ครับ
เต็มที่
เต็มที่ครับ
เอาจนลูกค้าอิ่มว่าเราไม่ได้กักของ
อันนี้คือไม่ได้อิ่มครับกัดครับท่านผู้ชม
ไม่กี่ อาเดี๋ยวนั่ง
ที่เปิ้ลที่เปิ้ลมายืนเฝ้านี่คือรอให้หมดครับหมดแล้วก็เอามายัดหมดก็ยัดหมดก็
มาเติมหน่อย
แม่นครับ
ยัดครับ
ครับ
เอามาเตอร์มาเอาเน้นปริมาณ
ประมาณนั้น
อืม
ครับ
ลูกค้าบ้านเรามันเน้นปริมาณกัน
อืม
อืมครับ
เน้นปริมาณแบบว่าเขาต้องลูกค้าว่าลำบะลำไม่ใช่
รวยกันอ่า
ครับ
จานมือจานเดียวต้องถามบางครั้งเปิ่น
ครับ
เปิ้นบ่เคยใช่เปิ้นบ่เคย
เปิ่นบ่หันอ่าบ่เกย
เปิ้นบ่เคยมากินเปิ้นก็บ่กล้าสั่งเลยเนาะ
บางคนเปิ้นบ่เคยมาใหม่ ใช่ครับ
การสั่ง
ครับ
เราก็แนะนำเปิ้นไป
ก็เลยมายืนที่เปิ้นมายืนเมื่อกี้นะครับ เปิ้นบ่ได้มายืนกดดันเนอะเปิ้นมายืนเพื่อว่าจะเอาอย่างเพิ่ม
ดูอ่ะอ่าจะเพิ่ม
เพิ่ม
ประมาณนั้น
ก็
ก็
ครับ กดดันด้วยครับ
<laughs> ก็มีหน่อย
อ๋อ <laughs> ปะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ช่างขวัญแล้วก็ขอบคุณร้านคุณบีย่างเนยนะครับที่ให้ลุงพูนได้มาถ่ายทำคลิปนะครับ
บี เลยครับ
ที่ร้านของคุณบีเนาะคุณบีนี่คือชื่อของอ้ายเลยนะครับ
ใช่ครับ ชื่อผมเลยครับ
อ๋อครับผม ไปไปแล้วครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับที่นี่ผมแล้วก็ช่างขวัญแล้วก็คุณบีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ เจอกันวันพุธสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับ